วันนี้นะคะเสาร์อาทิตย์นี้เราก็ไปงานบวชเหลนนะคะ เป็นเหลนละ บวชนาคสามองค์ ก็เลยต้องหาแสวงบุญก่อน เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เป็นพี่น้องท้องเดียวกันเนี่ยสององค์ เขาก็เลยต้องหานาคอีกองค์หนึ่งมาคั่น ประเพณีโบราณเขาบอกว่าห้ามบวชนาคสององค์ที่เป็นพี่น้องกัน จะไม่ดีเขาก็เลยต้องหามาอีกองค์หนึ่งเป็น นาคสามองค์นะคะ
ผมกำลังจะมานะครับโอเค ขอบคุณมากนะครับที่มาช่วยทำบุญโอ้ย สมบท นาคสามนาค
ใช้ได้
เดี๋ยวลง TikTok ลงกล้องอันเนี้ยต้องต้องปากแดงไม่งั้นไม่ติด เดี๋ยววันนั้นก็เห็นเลย TikTok เลยทักไปเงียบ
ตอนนี้ก็ท่องตามพระก่อนเลยค่ะ ขอขมาญาติผู้ใหญ่ที่เคยล่วงเกินไว้นะคะ
ว่าตามนั้นนะ กายกรรมสาม มโนกรรมสี่ วจีกรรมสาม ใดก็ดี ที่ข้าพเจ้า ได้ล่วงเกิน ต่อคุณพ่อคุณแม่ พี่ป้าน้าอา ปู่ย่าตายาย ญาติสนิทมิตรสหาย ทั้งหลายของข้าพเจ้า ด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี ด้วยใจก็ดี ที่เจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอให้ท่านทั้งหลาย โปรดงดโทษ และอโหสิกรรม ให้แก่ข้าพเจ้า นับตั้งแต่บัดนี้ เป็นต้นไป ตลอดกาลและนานเทอญ กราบสามครั้งญาติโยมสาธุด้วยจ้า มากรรมต่อกันเนาะ แล้วก็มอบพานธูปเทียนให้พ่อให้แม่เนาะ ให้ท่านให้ที่จับยก พ่อแม่เราอยู่ไหน จะไปไห เรียบ เรียบร้อยแล้วอากาศอีกรอบก็ได้จะสามครั้ง จะไม่ติดกรรมเอาการน้องจะได้บวชแบบบริสุทธิ์ สาธุทุกท่านเลย
เออนี่กราบหลวงพ่อนี่หลวงพ่อ
เนี่ยเหลนเหลน
พาไปด้วยพาไปด้วยลูกเออกราบหลวงพ่อ
พอดีมานานยังเห็นอยู่นั่งกินข้าวเออพอดีตำส้มตำ
ต่อมาก็จะเป็นการตัดผมนาคท่านผู้ใหญ่ก็จะเป็นคนตัดก่อนนะคะแล้วก็จะเข้าแถวตามๆเรียกว่าตัดผมจะโกนผมนาคอะค่ะ เสร็จแล้วก็อาบน้ำ แต่ญาติเยอะมากขอบอกเลยญาตินาคสามองค์นี้เยอะมากตอนอาบน้ำนะนาคนี่หนาวสั่นเลยค่ะ
คุณพี่ดวนเงยหน้าหน่อยค่ะ พี่ดวน
ได้ได้ได้ ได้ครับได้ครับ ปู่ย่าตายายครับที่ตัดผมแล้วเสร็จแล้วนะครับเออขอขออนุญาตไปนั่งที่เดิมหมดนะครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ใครปิดไมค์ไปแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวให้หน้าไป ไปรดน้ำเออรดน้ำพระขอเข้ามาหน่อยเออโอเคไปนั่งที่เดิมนะครับ หนึ่งครับ หนึ่ง อ่าหันหน้ามา ได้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 โอเคโอเค
ตอนนาคทั้งสามล้างเท้าให้พ่อกับแม่นะคะก็จะมีทีมงานที่เขากองเชียร์ร้องเพลงค่าน้ำนมซึ่งทำให้นาคทั้งสามองค์ก็ซึ้ง ทั้งนาคและก็ญาติญาติบางคนก็น้ำตาซึมไปด้วยความปลื้มปิติค่ะ
ล้างให้ลูกทุกคนเลยลูก
แล้วก็มีการตัดผมนาคต่อไปนะคะ เพราะว่าญาติเยอะยังไม่ได้ปลงผมตัดผมเลยก็ทยอยเข้ามาตัดผมกันค่ะ พออาบน้ำนาคเสร็จก็จะมีการมาแต่งตัวให้นาคแต่งตัว แล้วก็เตรียมไปฟังพระสวดไกลนะคะ แล้วก็มีเทศสอนนาคด้วย หรือแล้วก็ช่วงว่างนี่ก็ใครจะถ่ายรูปกับนาคก็เข้าไปถ่ายได้เลยค่ะ ส่วนตอนเช้าก็จะมีการแห่นาครอบโบสถ์นะคะ ก็สนุกสนานเต้นกัน แล้วก็มีแขกเหรื่อมาเยอะแยะเลยค่ะ คลิปนี้ก็เอาการบวชนาคของเหลนมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ขอให้ส่วนบุญส่วนกุศลที่ได้ไปบวชนาคมาให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง ไม่เจ็บไม่จน อยู่เย็นเป็นสุขกันทุกคนค่ะ